ขณะที่จังหวัดสกลนครเป็นหนึ่งในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองจะผลักดันโครงการสกลจังซั่น เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ที่จังหวัดนครพนม มุ่งพัฒนาการท่องเที่ยวริมแม่น้ำโขงเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมท้องถิ่น ติดตามได้จากรายงานค่ะ
จังหวัดสกลนครเดินหน้ายกระดับสู่เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยแนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจบนฐานของความคิดสร้างสรรค์ องค์ความรู้ทรัพย์สินทางปัญญาและการศึกษาวิจัย โดยอาศัยความร่วมมือจากภาครัฐเอกชนและสถาบันการศึกษาเชื่อมโยงกับซอฟต์พาวเวอร์ที่มีรากฐานจากวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ถ่ายทอดผ่านนิทรรศการศิลปะ งานออกแบบ ดนตรี อาหาร และกิจกรรมสร้างสรรค์หลากหลายรูปแบบ นายธรรมวิทย์ ลิ้มเลิศเจริญวณิชกรรมการบริหารหอการค้าจังหวัดสกลนครกล่าวว่าโครงการสกลจังซั่นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์มุ่งเน้นการพัฒนาการท่องเที่ยวริมแม่น้ำโขงที่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีความโดดเด่นทางชีวภาพและวัฒนธรรมมีสินค้าขึ้นทะเบียน จี ไอ ห้ารายการได้แก่เนื้อโคขุนพลยังคำข้าวหอมทองสกลทวาปีน้ำหมักเม่าผ้าย้อมครามธรรมชาติหมากเม่าสกลนครซึ่งทั้งหมดสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืน
เป็น landmark spot หนึ่งของสกลที่สามารถเดินเที่ยวได้ตั้งแต่วัดพระธาตุนะครับ ถนนมักกะไลถนนเจริญเมืองนะครับนำผู้ประกอบการมาพบกับทั้งดีไซเนอร์หรือว่าคนที่ทำงานเรื่องพัฒนาผลิตภัณฑ์มาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ทำงานร่วมกันแล้วจัด showcase แล้วก็ทดลองขายจริงในงานอาหารก็เหมือนกัน แล้วก็จะร่วมกับทางเชฟ food stylist ที่มีประสบการณ์และมีชื่อเสียงเนี่ยมาช่วยกันทำงานให้กับสกลนคร แล้วก็จะผลักดันให้กลายเป็น product ในส่วนของ part ที่เป็นฝั่ง festival หรือฝั่ง entertainment เนี่ยก็ยังครบเครื่องครับยังจัดเต็มเหมือนเดิม เราจะปลุกคืนชีพรถเมล์เหลืองประจำจังหวัดสกลนครที่ไม่เห็นวิ่งมานานแล้ว เดี๋ยวเราจะปรับฟังก์ชันครับให้กลายเป็นรถดนตรีให้การสามารถเคลื่อนที่แล้วก็ไปจอดอยู่ตรงป้ายรถประจำทางเดิมเราก็จะเล่นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตลอดทั้งงานเลยครับตัวนี้
ด้านนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือครม.สัญจรครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดนครพนมและการตรวจราชการในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองจังหวัดสกลนครเตรียมเสนอโครงการสกลจังซั่นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อยกระดับจังหวัดสกลนครสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์อย่างแท้จริงด้วยพลังของทุนวัฒนธรรมที่มีอยู่พร้อมตั้งเป้าดึงดูดจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นำเอาซอฟต์แวร์นะครับในพื้นที่เนี่ยปีนี้มีการสร้างหนังเกี่ยวกับท่าแร่นะครับก็ตามรอยหนังท่าแร่นะครับเพื่อให้ดึงคนให้มาท่องเที่ยวก็จะมีการจัดอีเวนท์ที่หลากหลายเรื่องอาหารหรือสินค้า จี ไอ นิทรรศการศิลปะการออกแบบดนตรีอาหารพัฒนาเมืองเก่ารวมกันก็ประมาณห้าสิบล้านบาท
สกลจังซั่นเกิดจากการระดมแนวคิดสร้างสรรค์ของภาคีเครือข่ายในพื้นที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการท้องถิ่นและนักสร้างสรรค์รุ่นใหม่ที่ต้องการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่การออกแบบกิจกรรมและนวัตกรรมใหม่ๆที่สามารถต่อยอดทางเศรษฐกิจสร้างมูลค่าสร้างโอกาสใหม่ให้กับจังหวัดสกลนครในระยะยาวอภิชาติหานโกย สวทสกลนครสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งรายงาน